สีอะไรครับ
สีอะไรก็ดีอ่ะ
อันนี้สีผสม อ่ะค้นมา ครับผม
คือสีแรงมันนี้
อันนี้สีขาว
สีแรงมันนี้อ่ะ
อันนี้สีน้ำเงิน
สีแดงมันนี้อ่ะ
เอาไว้นู่นไว้นู่นกางเกงใน
เตียงในเหรอ
ครับไว้นู่นเกงใน อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
จะเตียงอ่ะ
กางเกงในไว้นู่น
ฮะ
เกงในเอาไว้นู่น ใส่ตะกร้าโน้น ถูกต้องครับ
เชื่อ
อันนี้เกงในเหมือนกันไว้นู่น ถุงเท้าเห็นถุงเท้าไหม
นี่
ไว้ตะกร้าไหน ครับเก่งมากโอเค
พวกเขา
ไว้ตะกร้าไหน ครับ
เชื่อ
เสื้ออะไรเป็นอย่างนั้นเกงในนั่นน่ะ
เนี่ย
ครับ